ปัญหาเด็กอ้วนคือหนึ่งในข้อกังวลของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นอกจากบางคนจะอ้วนเพราะกรรมพันธุ์แล้ว หลายคนยังอ้วนจากพฤติกรรมการบริโภค ทั้งกินหวาน กินมัน และกินเยอะ หากไม่มีการปรับพฤติกรรมเหล่านี้ โรคอ้วนในเด็กก็จะยิ่งมีเพิ่มขึ้นในอนาคตแน่ครับ ปี 2561 มูลนิธิสื่อสร้างสุข เริ่มทำงานกับโรงเรียน 19 แห่ง เพื่อแก้ไขปัญหาที่กล่าวไปเบื้องต้น โดยตั้งชื่อแคมเปญนี้ว่า โรงเรียนกินสบายใจ มีการทำงานร่วมกันหลายฝ่าย ทั้งโรงเรียน ชุมชน และเกษตรกร ซึ่งทางโครงการตั้งเป้าให้มีการใช้ผลผลิตทางการเกษตรแบบอินทรีย์ในกระบวนการผลิตอาหารกลางวันของโรงเรียนทั้ง 19 แห่ง
เรียกได้ว่าเชื่อมเกษตรกรนะครับที่มีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วกับผู้ปกครองที่ทำอาหารทำผลิตอาหารปลอดภัยเนี่ยในพื้นที่แต่ว่าบางทีอาจจะยังไม่รู้จักกันเราก็เลยเกิดการกระบวนการเรียกว่าเชื่อมเพื่อให้เกิดการค้นหาแล้วก็เชื่อมโยงว่าใครที่ผลิตผลผลิตอะไรบ้างในชุมชนหรือเครือข่ายเกษตรกรที่มีอยู่แล้วในชุมชนเนี่ยช่วยกันผลิตแล้วก็นำอาหารเนี่ยที่ปลอดภัยเนี่ยมาป้อนให้สู่โรงเรียน
แม้จะประสบกับความล้มเหลวบ้างกับบางโรงเรียน แต่ก็มีบางโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จเกินคาด เพราะนอกจากจะโน้มน้าวเกษตรกรเคมีให้หันมาทำเกษตรอินทรีย์อย่างเต็มระบบ เพื่อป้อนวัตถุดิบเข้าสู่ครัวของโรงเรียนของลูกหลานพวกเขาได้แล้ว ผลผลิตที่เกินจากความต้องการยังเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพสำหรับบุคลากรในโรงเรียน พ่อแม่ผู้ปกครอง รวมถึงผู้มาเยือนที่ได้อาหารปลอดภัยกลับไปกินที่บ้านอีกด้วยนะครับ การบูรณาการหลักสูตรการเรียนการสอน โดยนำเนื้อหาด้านโภชนาการแทรกเข้าไปด้วย คือหัวใจของการเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านอาหารและโภชนาการ เช่นเดียวกับที่นี่
คือในแต่ละ ชั้นเรียนนะฮะตั้งแต่ อนุบาลไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ยครับก็จะมีการสอดแทรกความรู้เข้าไปในแต่ละ วิชาเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรการผลิตนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในแต่ละสาขาวิชาก็ได้รับการพูดคุยกันนะครับก่อนที่จะ มาให้ความรู้เด็ก ในบางชั่วโมงที่เกี่ยวข้อง
ทุกวันเราก็จะมีกิจกรรมชุมนุมนะคะในช่วงบ่าย 2:30นะคะเด็กๆก็จะได้ลงแปลงนะคะเขาก็จะเกิดทักษะการปฏิบัติการทำปุ๋ยหมักการทำน้ำหมักชีวภาพพวกชีวพันธุ์ได้ไล่แมลงนะคะบางอย่างที่โรงเรียนไม่รู้เราก็จะเชิญเกษตรกรนะคะที่เขามีความรอบรู้เด็กๆก็ได้ไปเรียนรู้และก็นำความรู้มาปรับใช้ทั้งที่แปลงนะคะโรงเรียนนะคะเด็กๆก็เป็นผู้นำนะคะที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้อื่นได้
โรงเรียนบ้านดอนพะอุงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ทำอาหารกลางวันเอง นอกจากที่นี่จะมีบูรณาการหลักสูตรในห้องเรียนแล้ว การเรียนรู้ด้านโภชนาการจากการลงมือทำอาหาร ยังเป็นส่วนช่วยสำคัญที่ทำให้เด็กๆได้ซึมซับถึงความปลอดภัยของอาหารที่กำลังทำให้คนอื่นกินด้วยครับ
การทำอาหารของโรงเรียนบ้านดอนผักอุงเนี่ยจะแปลกกว่าโรงเรียนอื่นคือเราไม่จ้างแม่ครัว เราก็ใช้ทักษะความสามารถที่เรามีอยู่แล้วขีดความสามารถที่เรามีคือ ผมสามารถปรุงประกอบอาหารได้ผมก็นำองค์ความรู้เหล่านี้ มาใช้ในการสอนนักเรียนแบบบูรณาการไปด้วยสอนให้เขารู้จักประกอบอาหาร ว่าไม่ใส่ผงชูรสลดโซเดียมลดเค็มลดหวานเนี่ย เพื่อสุขภาพดีเนี่ยทำอย่างไรให้มันอร่อยนะครับ
สิ่งที่เราเห็นมีประสบผลสำเร็จอย่างของโรงเรียนกินสบายใจเองเนี่ยผมว่าเราก็เกิดกลุ่มแกนนำเกิดกลุ่มเกษตรกรเกิดขึ้น มีแกนนำคุณครูคนที่สนใจนะครับอันนี้ก็คือเข้ามาร่วมกับโครงการแล้วก็มีการรับซื้อผลผลิต เข้าสู่โรงครัวอย่างเงี้ยฮะก็เลยว่ามันก็เราก็ตามวัตถุประสงค์ของโครงการก็สิ่งเกิดขึ้นนะครับแต่ว่า มันก็ยังมีความท้าทายที่อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีกลุ่มเกษตรกรเองบางทีก็ผลิตได้ไม่ต่อเนื่อง
จากโรงเรียนกินสบายใจสู่โรงเรียนรอบรู้ด้านอาหารที่มุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติได้มีสุขภาวะที่ดีแล้ว วันนี้โครงการได้ขยายผลออกจากรั้วของโรงเรียนไปสู่ระดับท้องถิ่น เพื่อผลักดันให้คนในท้องถิ่นมีความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัยทางด้านอาหารมากขึ้นนะครับ ในรูปแบบสภาอาหารปลอดภัยระดับตำบลครับ
สภาอาหารเนี่ยจะมาช่วยผลักดันและหนุนเสริมการทำงานในเรื่องของอาหารปลอดภัยของนักเรียน แล้วก็เป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาในเรื่องของอาหารปลอดภัยในโรงเรียนหรือว่าในชุมชนในท้องถิ่นอย่างเราเองหน่วยงานไปสนับสนุน เราก็สนับสนุนได้แค่บางช่วง ให้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ชุมชนและก็ท้องถิ่นต้องทำงานร่วมกันแล้วก็โรงเรียนทำงานร่วมกัน มันถึงจะขับเคลื่อนไปได้จับมือร่วมกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่ว่าในส่วนของสภาอาหารเป็นสิ่งใหม่ นะครับที่เข้ามาสู่ชุมชน แล้วทำให้เรากลับลงไปมองชุมชน นะครับเป็นจุดเริ่มต้นเราไปดูชุมชนว่าชุมชนเรามีอะไร ซึ่ง เห็นแล้วนะครับว่า กลายเป็นทิศทางเป้าหมาย ที่เราสามารถนำมาเชื่อมโยงนะครับทุกภาคส่วน นะครับให้เข้ามาสู่กระบวนการในการที่จะยกระดับคำว่าอาหารปลอดภัยในชุมชนของเราได้นะครับ
ปัจจุบันสภาอาหารปลอดภัยตำบลคูเมือง มีการตั้งคณะทำงานทุกตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาร่วมคิด ร่วมถก และร่วมกันวางทิศทางการทำงานให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อมุ่งหวังให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชุมชน
คิดว่ามีแต่ได้กับได้นะครับในอนาคตที่เราจะมองไปข้างหน้านะครับแล้วสามารถที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับในเรื่องความเป็นสภาอาหารเรื่องของอาหารปลอดภัย แล้วก็ จัดสุขภาวะนะครับอาหารที่ดีสู่เด็กนักเรียนภายในโรงเรียน แล้วก็สู่พัฒนาเด็กเล็กของอบตได้เป็นอย่างดีครับ
เป็นคนที่เกิดที่ตำบลคูเมืองนะคะ เป็นลูกหลานคูเมือง เราก็อยากจะให้เด็กๆ ซึ่งต่อไปเขาก็จะเป็นอนาคตของชาติ เป็นผู้นำในชุมชน มีสุขภาวะที่ดีนะคะ มีการเจริญเติบโตที่สมวัย เพื่อเขาที่จะได้เป็นผู้หนึ่งที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีการพัฒนาชุมชน มีความรักให้เกิดเป็นนะคะ ชุมชนแห่งความสุข มีสุขภาวะที่ดีค่ะ
ซึ่งเราเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับแล้วมันทำให้เด็กเนี่ยเขาบริโภคอย่างปลอดภัยเมื่อชีวิตปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะครับฉะนั้นเราจะเห็นเด็กที่ได้รับความรู้เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาจะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีแล้วก็ มันเห็นผลต่อ ชุมชน
สิ่งที่สำคัญคือเด็กนักเรียนของชุมชนเนี่ยจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับ เราต้องส่งเสริมให้ตั้งแต่ทักษะการเรียนรู้ส่งเสริมเรื่องของการกินหรือการบริโภคเนี่ยอย่างน้อยให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้รับอาหารโภชนาการที่สมบูรณ์ แล้วก็มี สุขภาพการเรียนรู้ที่ สมวัยนะครับอันนี้สิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ
ความรอบรู้ทางด้านอาหารและโภชนาการ อาจฟังดูเหมือนเรื่องทางวิชาการก็จริงนะครับ แต่เรื่องนี้อยู่ใกล้ตัวพวกเรามากกว่าที่คิด การปลูกฝังเรื่องสุขภาพที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน ที่พวกเขาต้องเป็นกำลังขับเคลื่อนบ้านเมืองในภายภาคหน้า จึงถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ครับ